ครับพระคุณเจ้าที่มาจากวัดลาดบัวขาวนะครับนมัสการนะครับ
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่รัชกาลที่เก้านะคะ
สาธุบุญครับ
ซึ่งโครงการนี้ได้สร้างพระพุทธรูปมาจนครบ แปดสิบเก้า ปางในวันที่หนึ่งนี้แล้ว
ครับคุณพ่อคุณแม่ก็นะครับได้ทำบุญตักบาตรกันทุกวันนะครับที่
ก็ขอเชิญชวนนะผู้ที่มีจิตศรัทธา พ่อแม่พี่น้องลูกหลานมาสืบสานต่อประเพณีพระพุทธศาสนา
หน้าตลาดหมู่บ้านนักกีฬาแหลมทอง นะครับเรามา
เขียนชื่อนามสกุลของท่านไปเททองหล่อพระ
ส่วนด้านนี้นะครับจิตอาสาคุณธรรมสวพ
หล่อหลอมเป็นพระพุทธรูป
เอฟเอ็มเก้าหนึ่งเรา
พระพุทธลพบุรีศรีสุวรรณภูมิปางปรินิพพานซึ่งเป็นปางที่แปดสิบเก้า
นะครับมาตั้งจุดบอกบุญพี่น้อง หล่อพระ นะครับเพื่อทูลเกล้าถวายพระราชกุศล
ถวายเป็นพระราชกุศลแด่รัชกาลที่เก้าณวัดพระบาทน้ำพุ โดยมีพระอาจารย์หลวงพ่ออลงกตเจ้าวัดวัดพระบาทน้ำพุเป็นประธานในพิธีเททองหล่อพระ ในวันอาทิตย์ที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้ เวลาประมาณบ่ายโมงสิบเก้านาที ก็จะมีพิธีทั้งพิธี พุทธและพิธีพราหมณ์ พิธีพราหมณ์ก็จะมีพิธีบวงสรวง อัญเชิญเทพพรหมเทวดา มาเป็นทิพยานมาเป็นสักขีพยาน มาร่วมอนุโมทนาบุญ กับ พิธีที่แสนจะศักดิ์สิทธิ์ พิธีหล่อพระพุทธรูป ครบจำนวน แปดสิบเก้า ปาง ที่วัดพระบาทน้ำพุในวันที่หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะคะ โดยมีพระอาจารย์หลวงพ่ออลงกตเจ้าวัดวัดพระบาทน้ำพุเป็นประธานในพิธีเททองหล่อพระ
ครับสำหรับเช้านี้ก็มาตั้งจุดบอกบุญเหมือนเดิมนะครับที่หมู่บ้านนักกีฬา นะครับก็อาจารย์แมวก็ก็จะมานะครับมาช่วยงาน นะครับมาตอนเช้านะครับ มาบอกบุญ นะครับมาช่วยเป็นจิตอาสา ครับก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับ รวมทั้งพ่อแม่พี่น้องชาวหมู่บ้านนักกีฬาแหลมทอง
จิตอาสาคุณธรรมสพเอฟเอ็มเก้าหนึ่งกระปุกบุญ
ยังอยู่ได้หลายวันนะครับมา อยู่ถึงวันที่สามสิบเอ็ดวันที่สามสิบเราหยุดนะครับตรงนี้จุดนี้
ขอคุณพระรัตนตรัย อันนี้พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์
นะครับท่านที่อยู่ตลาดปูโพวันที่ยี่สิบเก้านะครับท่านติดตาม YouTube อยู่
พระบารมีของพระอาจารย์หลวงพ่ออลงกต
หรือติดตาม Facebook
อำนวยอวยพร
นะครับ
ให้อานิสงส์ผลบุญที่จิตอาสาคุณธรรมกระปุกบุญ
ที่ตลาดปูโพ ก็
ได้บำเพ็ญที่ตลาดหมู่บ้านนักกีฬาแหลมทองแห่งนี้
เย็นตลาดเย็นวันที่ยี่สิบเก้านะครับเราเจอกันที่นั่น
ให้ถึงเทพพรหมเทวดา
นะครับส่วนตลาดสัมมกรเสาร์อาทิตย์
ให้ถึงทุกรูปทุกนามพระภูมิเจ้าที่เจ้าทาง
นะครับหรือ
ให้ถึง
ตลาดกลางร่มเกล้านะครับก็ลุงวีก็อยู่ที่นั่นนะครับ
มนุษย์อมนุษย์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งให้ถึงพ่อค้าแม่ค้า
ไปร่วมบุญร่วมกุศลกันได้กับทีมงานจิตอาสาคุณธรรม
และผู้ที่มีจิตศรัทธาทั้งหลาย
สวพ เอฟ เอ็ม เก้าหนึ่งเรานะครับที่บอกบุญ
ได้รับอานิสงส์ผลบุญนี้โดยทั่วถึงกันเทอญสาธุสาธุสาธุ
ส่วนด้านนี้ก็เป็นตลาดหมู่บ้านนักกีฬานะครับก็ ตอนนี้คนก็เริ่มออกทำงานกันแล้วนะครับน้องๆก็เข้าโรงเรียนแล้ว
และจิตอาสาคุณธรรมสวเอฟ เอ็ม เก้าหนึ่งขอกราบขอบพระคุณ
ก็จะเหลือแต่พ่อค้าแม่ค้านะครับน้องๆก็เดินทางไป
ท่านที่เอื้อเฟื้อสถาน ที่
เข้าเรียนส่วน
พ่อค้าแม่ค้าทุกๆท่านนะคะ
ผู้คนก็เข้าทำงาน นะครับให้ดูบรรยากาศนะครับที่หมู่บ้านนักกีฬา
ที่ให้ความเอ็นดู ให้ความช่วยเหลือ
นะครับถ้าวันพระคนเยอะนะครับแต่ถ้า
ให้อาหารให้น้ำ
วันธรรมดาก็คนก็ไปทำงานกัน
ให้รอยยิ้มให้ความรักแก่จิตอาสาคุณธรรม
ครับก็อยู่อยู่กันมุมนี้นะครับถ้าท่านติดตามอยู่ก็มามุมนี้ได้นะครับขอบคุณครับ
ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งและขอประทานอภัยอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่